โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีดีมากเลยเพราะว่าสามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องการใช้น้ำของพี่น้องชาวตำบลโพตากจำนวนมากเป็นโครงการที่นำความสุขมาให้คนในพื้นที่ของตำบลโพตากและตำบลนาทรายรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงรับโครงการน้ำประปาบาดาลที่ตำบลโพตากของเราไว้ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ตำบลนาทรายของเราก็คือสภาพการใช้น้ำส่วนใหญ่นะครับจะใช้น้ำแบบระบบผิวดิน เนื่องจากว่าเราเจาะบาดาลแล้วมันเจอน้ำเค็ม เราเป็นชุมชนที่ลุ่มต่ำเป็นแหล่งน้ำเค็มนะครับก็ได้ทำเรื่องร้องขอไปที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ก็ไปลองเจาะทุกที่ก็ไม่ได้นะครับก็เป็นน้ำเค็มน้ำกร่อยหมดก็เลยย้ายมาตั้งที่ตำบลโพตากครับเบื้องต้นเราก็ใช้น้ำจากโครงการสามหมู่บ้านนะครับก็มีหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่หกก็มีแต่ส่วนใหญ่เรียกร้องอยากจะใช้ที่หมู่อื่นด้วยแบบนี้นะครับแต่ด้วยโครงการนี้เราต้องแบ่งแชร์คนละครึ่งกับโพตากจึงทำให้ท่อส่วนหนึ่งมันไปได้ไม่ทั่วตำบลครับ
ในส่วนของโพตากนะครับก็จะมีระบบประปาผิวดินในแต่ละหมู่บ้านบางหมู่บ้านก็จะเป็นประปาบาดาลซึ่งตำบลโพตากเรามีบ่อขยะของเทศบาลนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำเสีย ในส่วนของบางหมู่บ้านนะครับที่ไม่ได้รับผลกระทบก็จะมีในเรื่องของน้ำขุ่นและก็เรื่องของน้ำไม่เพียงพอนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับอย่างแรกนะครับที่ได้ประโยชน์ก็คือน้ำน้ำดื่มฟรีนะครับที่ชาวบ้านได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็สามารถมารับที่จุดนี้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคก็จะมีในบางหมู่บ้านนะครับได้รับโครงการนี้ก็ดีใจและก็สามารถที่จะ ใช้น้ำตรงนี้ได้อย่างพอเพียงและก็สะอาดครับ
ก็ปกติแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบสูบน้ำโดยตรงนะครับแล้วก็ซึ่งแต่ละวันก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเปิดมาตรวจเช็คว่าเครื่องสูบแต่ละตัวทำงานปกติทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับแล้วก็องค์การน้ำบาดาลขนาดใหญ่ของตำบลโพตากนาทรายนั่นก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำเค็มจะเข้าแทรกนะครับเราก็ต้อง วางแผนในการสูบนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้อย่างรู้คุณค่าและก็อย่างถูกหลักวิชาการนะครับแล้วก็จะใช้วิธีการสลับสูบเพื่อไม่ให้น้ำบาดาลเกิดผลกระทบเพื่อเราจะได้ใช้น้ำบาดาลได้อย่างยาวนานนะครับผมก็ฝากผู้ที่มารับบริการโดยเฉพาะจุดน้ำดื่มนะครับอยากจะให้ทุกคนช่วยกันประหยัดนะครับเพราะว่าน้ำดื่มที่เราผลิตมานี่บริการฟรีกับชาวบ้านไม่เฉพาะตำบลโพตากและนาทรายทั่วไปคนผ่านมาผ่านไปและตำบลข้างเคียงก็มารับอยากให้ทุกท่านใช้น้ำอย่างประหยัดและก็ช่วยกันรักษาอุปกรณ์ที่ทางโครงการเรามีนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ใช้น้ำยาวนานต่อไปครับผม
มารับน้ำที่นี่เมื่อกินผลประโยชน์ดีมากนี่น้ำอันนี้ใสก็ใสสะอาดดีมาก
มาเอาน้ำไปดื่มทำกับข้าว
เอาไปกินก็ได้แกงก็ได้ต้มก็ได้ทำทุกอย่างก็ได้ค่ะก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
คือน้ำที่สะอาดจะต้องไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติเนาะมาใช้ตรงนี้ก็รู้สึกดีครับ
เยี่ยมแซ่บมาก
อร่อยเยี่ยมมาก
ก็อยากฝากในเรื่องของทุกที่ที่มีแหล่งน้ำบาดาลใต้ดินนะครับนอกจากเราจะได้น้ำที่สะอาดมาใช้แล้วอยากให้พวกเราใช้น้ำอย่างประหยัดเห็นคุณค่าอย่างแท้จริงของน้ำใช้น้ำบาดาลอย่างคุ้มค่าและอย่างอนุรักษ์ครับ
ในนามตัวแทนผู้นำชุมชนนะครับตำบลโพธิ์ตากขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับที่ได้ทรงกรุณานะครับได้นำโครงการดีๆเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ของตำบลโพธิ์ตากและตำบลนาทรายได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ